สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เชื่อไหม 5 อัญมณีปริศนา ครอบครองเหมือนต้องสาป คลิปนี้นะคะแอดมินจะพาทุกท่านมาร่วมเปลี่ยนบรรยากาศ มาตามดูสุดยอด 5 อัญมณี ที่ถือว่าใครได้ครอบครอง จะมีโชคร้ายในประวัติศาสตร์เลยล่ะค่ะ ความหายนะและความตายคล้ายจะตามติดอัญมณีมากมายในประวัติศาสตร์นะคะ จากตำนานอัศวินโบราณที่ต่อสู้ในสงครามนองเลือด ไปจนถึงกษัตริย์และราชินีที่ทนทุกข์จากคำสาปหรือหญิงงามสูงศักดิ์ที่จบชีวิตตัวเองด้วยความทุกข์ กระทั่งบริษัทยิ่งใหญ่ที่ล้มละลายไม่เป็นท่า เรื่องราวที่รายล้อมอัญมณีมีค่า เหมือนว่าจะเปลี่ยนก้อนหินธรรมดา ให้กลายเป็นของล้ำค่าในวงสังคม ฉันคิดว่าก้อนหินเหล่านี้สื่อถึงเรา เพราะความลึกลับของมัน ที่มาซึ่งเปี่ยมไปด้วยปริศนา ความโชคร้ายที่ติดตามมาสู่ผู้ครอบครอง เรื่องเหล่านี้สร้างความสนใจให้มนุษย์ไม่น้อยไปกว่าขนาดและความแวววาวของตัวอัญมณี คาเรน แบชแมน นักออกแบบเครื่องประดับและผู้เชี่ยวชาญด้านอัญมณีจากมหาวิทยาลัยแพรตอินสติทิวต์ในสหรัฐกล่าว แบชแมนตั้งข้อสังเกตว่าที่มาของบรรดาอัญมณีต้องสาปนั้น มักมีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับการลักขโมย บางชิ้นถูกแกะออกจากรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ บางชิ้นถูกพรากจากเจ้าของโดยไม่เต็มใจ และถ้าจะมีอะไรเป็นข้อเตือนใจให้บรรดาเรื่องเศร้าที่ผ่านมาแล้วก็ บางทีคุณอาจควรเริ่มซื้อหาอัญมณีที่ไม่ได้มีที่มาจากการค้าของโจรนะคะ มาเริ่มกันที่อัญมณีชิ้นแรกเลยนะคะ Hope Diamond อัญมณีที่โด่งดังและดำมืดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ มีจุดเริ่มต้นจากจอห์น ปาสไพทาริเนีย นักค้าอัญมณีชื่อดังชาวฝรั่งเศส ผู้ประกอบกิจการส่งออกอัญมณีมีค่ามากมาย จากอินเดียไปยังราชสำนักในยุโรป ทาวิเนียมักไม่เปิดเผยที่มาของอัญมณีของเขา ทำให้คาดเดาได้ว่าอัญมณีหลายชิ้นคงมีที่มาสีเทาที่ไม่น่าพูดถึง หนึ่งในอัญมณีที่ทำเงินและชื่อเสียงให้ทาวิเนียมากที่สุดก็คือ เพชรน้ำงามขนาด 115 กะรัต เรียกกันว่าบลูไดมอนด์ เขาขายเพชรเม็ดนี้ให้พระเจ้าหลุยที่ 14 แห่งฝรั่งเศส เพชรน้ำงามสีน้ำเงินเป็นที่รู้จักในราชสำนักว่า French Blue อยู่หลายปี กระทั่งการเกิดปฏิวัติในปี 1789 ตามมาด้วยการบุกคลังเครื่องเพชรหลวงครั้งใหญ่ในปี 1892 เชื่อกันว่า French Blue ถูกขายต่อให้พ่อค้าชาวอังกฤษแดเนียล อิริสัน ซึ่งขายเพชรนี้ต่อให้พระเจ้าจอร์จที่ 4 แห่งอังกฤษ หลังพระองค์เสียชีวิต เพชรที่ว่าถูกขายต่อไปให้นายธนาคารผู้มั่งคั่ง เฮนรี่ ฟิลิปโฮป เพชรที่ว่าอยู่กับครอบครัวโฮปเป็นเวลานาน กระทั่งถูกเรียกด้วยชื่อใหม่ว่า Hope Diamond ในปี 1909 เพชรเม็ดนี้ถูกขายต่อให้เจ้าพ่ออัญมณีอีกราย นายปีแอร์คาเทีย ผู้นำเพชรเม็ดงามข้ามน้ำข้ามทะเลไปขายให้อีวานวอลแมคเลน สาวสังคมผู้มั่งคั่งแห่งกรุงวอชิงตันดีซี แมคเลนไม่ได้มีความสนใจในเพชรนี้ตั้งแต่ต้นนะคะ แต่หลังจากที่คาเทียเล่าเรื่องร้ายๆของอัญมณีให้ฟัง เธอก็เปลี่ยนใจ ไปที่ถกเถียงกันว่าตำนานดำมืดของ Hope Diamond น่าจะถูกแต่งเติมเพิ่มสีโดยเจ้าพ่อค้าเพชรรายนี้ เพราะแมคเลนเชื่อว่าสิ่งของโชคร้ายจะนำโชคดีมาสู่ครอบครัว แต่เธอคิดผิด หลังครอบครองเพชรเม็ดนี้ได้ไม่นาน เรื่องเศร้าก็มาถึง ลูกชายคนโตของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ สามีหนีไปกับชู้ พลาญเงินมรดกของครอบครัวจนแทบไม่มีเหลือ เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะโรคพิษสุราเรื้อรัง หนังสือพิมพ์ The Washington Post ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวก็ล้มละลาย ตามมาด้วยการตายของลูกสาวคนเล็ก ที่ฆ่าตัวตายจากการใช้ยานอนหลับเกินขนาด อีเวลิน วอลแมคเรนเองก็เสียชีวิตหลังจากนั้นอีกไม่นาน และเพชรของเธอก็ถูกขายต่อเพื่อใช้หนี้ให้กับบริษัท แฮร์รี่ วินสตัน นักสะสมอัญมณีชาวอเมริกันซื้อเครื่องเพชรทั้งหมดของตระกูลแมคเรน เขาตัดสินใจบริจาค Hope Diamond ต่อให้กับพิพิธภัณฑ์สมิธโซเนียน ปัจจุบันมีผู้คนมากมายเดินทางมาชมเพชรเม็ดงาม ไม่ใช่เพราะความสวยหรือประวัติศาสตร์ แต่เพราะคำสาปที่โด่งดังของอัญมณีชิ้นนี้ค่ะ มาต่อกันที่อัญมณีชิ้นที่ 2 นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าโกไอนัวไดมอนด์ โกไอนัวไดมอนด์เป็นคำในภาษาเปอร์เซีย หมายถึงหุบเขาแห่งแสง หรือที่เรียกกันว่า Mountain of Light นะคะ อัญมณีเม็ดนี้มีที่มาจากประเทศอินเดีย เชื่อกันว่ามันเคยถูกใช้เป็นดวงตาของรูปเคารพในศาสนาอินดูมาก่อน จักรพรรดิซาฮาชานแห่งราชวงศ์โมกุล ผู้สร้างทัชมาฮาลเป็นหนึ่งในผู้ครอบครองอัญมณีนี้ กล่าวกันว่าพระองค์มีรับสั่งให้นำเพชรมาประดับบนบัลลังก์นกยูง หลังจากนั้นก็ถูกปฏิวัติและขังคุกตลอดชีวิต โดยลูกชาย เพชรที่ว่าเปลี่ยนมือไปมาในหมู่กษัตริย์ ผู้มั่งมีในอินเดียและประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านสงครามนองเลือด ซึ่งเป็นที่มาของความโชคร้ายส่วนใหญ่ ของใครก็ตามที่ได้ครอบครองเพชร ในปี 1849 หลังอังกฤษพิชิตอินเดียได้สำเร็จ เพชรเม็ดนี้ถูกส่งข้ามทวีปเพื่อมอบเป็นของขวัญให้ควีนวิกตอเรีย ต่างจากอัญมณีต้องสาปเม็ดอื่น The Koh-i-Noor Diamond เชื่อกันว่ามอบโชคร้ายให้กับผู้สวมใส่ที่เป็นชายเท่านั้น จึงถูกส่งผ่านกันเฉพาะเชื้อพระวงศ์ฝ่ายหญิงในอังกฤษ โดยมักใช้ประดับมงกุฎของราชินีหรือพระมเหสี ปัจจุบันเพชรเม็ดนี้เป็นหนึ่งในส่วนประกอบมงกุฎของควีนอลิซาเบธที่2 มีคำกล่าวในจารึกโบราณในภาษาอินดูพูดถึง Koh-i-Noor Diamond ว่า บุรุษทุกคนที่ครอบครองเพชรเม็ดนี้จะเป็นผู้ครองโลก แต่จะได้รับรู้ความโชคร้ายทั้งหมดของโลกด้วยเช่นกัน มีเพียงพระเจ้าและสตรีที่สามารถสวมเพชรเม็ดนี้โดยไม่แปดเปื้อน มาต่อกันที่อัญมณีปริศนาชิ้นที่ 3 นะคะ นั่นก็มีชื่อว่า Delhi Purple Sapphire แซฟไฟร์สีม่วงที่ความจริงคืออเมทิสต์หินกึ่งมีค่าที่เชื่อกันว่าถูกขโมยมาจากวิหารในอินเดีย โดยนายทหารอังกฤษโคโลนบิลเฟอริสในปี 1855 นายทหารคนนี้เจอโชคร้ายติดกันหลายอย่าง จนในที่สุดก็เสียชีวิต ลูกชายของเขาไม่อยากเก็บสิ่งของต้องสาปเอาไว้ จึงส่งต่ออเมทิสต์ให้กับจอห์นเฮรอนแอลเลน นักวิทยาศาสตร์ที่ไม่เชื่อว่าคำสาปมีจริง เฮรอนอัลเลนอ้างว่าหลังรับช่วงต่ออเมทิสต์จากเพื่อนผู้โชคร้าย เหตุการณ์เลวร้ายต่างๆก็ถาโถมมา จนเขาต้องเปลี่ยนใจ เฮรอนอัลเลนตัดสินใจกำจัดอัญมณีด้วยการโยนทิ้งในแม่น้ำ แต่หลังจากนั้นไม่กี่เดือน อเมทิสต์ก็กลับมาหาเขาอีก มีนักค้าอัญมณีพบมันเข้า และนำมามอบคืนให้ เพราะจำได้ว่าใครเป็นเจ้าของ เฮรอนอัลเลนไม่มีทางเลือกนอกจากนำอเมทิสต์เก็บใส่กล่องมิดชิดนำไปฝากธนาคารโดยไม่ให้ใครได้เห็นอีก ข้อตกลงของเขาระบุว่าธนาคารจะรับฝากอเมทิสต์เม็ดนี้เป็นเวลา 33 ปี หลังจากเขาเสียชีวิต ยังไงก็ตามนะคะ ลูกสาวของเขารอเพียงแค่ 12 เดือนหลังการเสียชีวิตของบิดา ก่อนนำอเมทิสต์เจ้าปัญหาบริจาคให้กับพิพิธภัณฑ์ London Natural History Museum ในทันที ปัจจุบันนี้คำสาปอเมทิสต์หรือแซฟไฟร์สีม่วง ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสงสัย หลายคนคิดว่าเฮรอน อัลเลนอาจแต่งเรื่องขึ้นเพื่อขายเรื่องสั้นที่เขาเขียนในปี 1921 ในชื่อเรื่องที่ว่า The Purple Sapphire มาถึงอัญมณีลึกลับชิ้นที่ 4 นะคะ มีชื่อว่า Sancy Diamond เช่นเดียวกับเพชรต้องสาปเม็ดอื่นๆ เพชรสีเหลืองทรงหยดน้ำถูกขโมยมาจากอินเดีย โดยนายทหารชาวฝรั่งเศสที่ขายเพชรเม็ดนี้ให้กับพระเจ้าเจมส์ที่ 1 แห่งอังกฤษ ผู้สืบทอดบัลลังก์จากพระนางอลิซาเบธที่ 1 เพชรเม็ดนี้ถูกขายต่อให้ฝรั่งเศสเมื่อพระเจ้าเจมส์ที่2ลี้ภัยการเมือง มาอาศัยพึ่งพิงพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 เนื่องจากขณะนั้นอังกฤษเกิดสงครามกลางเมืองในยุคของโอลิเวอร์ ครอมเวลล์ ในยุคของพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 Sancy Diamond ถูกนำมาใช้เป็นเพชรยอดมงกุฎสำหรับการขึ้นครองราชย์โดยนำมาเจียระไนเป็นรูปดอกลิลลี่ หรือเฟลอเดอรี่ สัญลักษณ์ของราชวงศ์ฝรั่งเศส หลังการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี 1789 มงกุฎของกษัตริย์และราชินีล้วนถูกทำลาย เพื่อนำอัญมณีมีค่าไปขาย มงกุฎของพระเจ้าหลุยส์ที่ 15 พบชะตากรรมที่ดีกว่า เพราะถูกงัดแค่อัญมณีไป แต่เก็บตัวมงกุฎเปล่าไว้ แล้วใช้วิธีใส่แก้วเลียนแบบอัญมณีจริงเข้าไปแทนที่ Sancy Diamond เป็นหนึ่งในอัญมณีที่ถูกงัดออกมาและสูญหายไปในระหว่างนั้น เราไม่ทราบว่า Sancy Diamond ไปอยู่กับใครบ้าง ยังไงก็ตามนะคะ เพชรเม็ดนี้ถูกค้นพบในภายหลัง ปัจจุบันจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในฝรั่งเศส มาถึงชิ้นที่ 5 ค่ะ The Black Prince Ruby ทับทิมเม็ดใหญ่บนมงกุฎ Imperial State ของอังกฤษ หรืออันที่จริงก็คือ สปิเนลสีแดง มีที่มาน่าสนใจเพราะเกี่ยวข้องกับความตายของกษัตริย์อังกฤษหลายพระองค์ ตามตำนานกล่าวว่าทับทิมเม็ดนี้เคยเป็นของสุลต่านแห่งกรานาดา ปัจจุบันอยู่ในประเทศสเปน โดยกษัตริย์เปโตรแห่งคาสติลพบอัญมณีสีแดงเม็ดใหญ่ อยู่ใกล้ร่างของสุลต่านที่เสียชีวิต หลังทำศึกพ่ายต่อพระองค์ หลังจากได้อัญมณีมา กษัตริย์แห่งคาสติลถูกทรยศโดยน้องชายต่างมารดา และต้องหลบหนีไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดแห่งอังกฤษ หรือที่รู้จักกันในประวัติศาสตร์ว่า The Black Prince ฉายา The Black Prince เจ้าชายสีดำ สันนิษฐานว่ามาจากเกราะของพระองค์ที่มีสีดำสนิท หรือการรบที่ดุดัน และนโยบายที่โหดร้าย แต่ประชาชนในดินแดนที่พระองค์ยึดครองได้ เจ้าชายเอ็ดเวิร์ดสามารถช่วยเหลือกษัตริย์เปโตรได้สำเร็จ และได้รับอัญมณีสีแดงแทนคำขอบคุณ ยังไงก็ตามเจ้าชายแห่งอังกฤษเสียชีวิตหลังจากนั้นอีก 9 ปี โดยไม่มีโอกาสได้ครองบัลลังก์ Take 2โดยไม่มีโอกาสได้ครองบัลลังก์เชื่อกันว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่ 5 ก็สวมอัญมณีชิ้นนี้ ขณะออกรบ และถูกสังหารในปี 1415 ตามมาด้วยกษัตริย์ริชาร์ดที่ 3 ซึ่งสวมอัญมณีชิ้นเดียวกัน ก่อนถูกปลิดชีพในยุทธการที่บอสเวอร์ฟิลด์ในปี 1485 ทับทิมหรือสปิเนลสีแดงของเจ้าชายสีดำ ถูกนำมาใช้ประดับมงกุฎ Imperial State ของอังกฤษ ซึ่งเป็นมงกุฎสำหรับการขึ้นครองราชย์มีความเชื่อว่าอัญมณีนี้เป็นต้นเหตุให้เกิดเพลิงไหม้ใหญ่ในปี 1841 และเคยเกือบทำให้ Tower of London ซึ่งเป็นสถานที่เก็บมงกุฎถูกทิ้งระเบิดโดยฝ่ายเยอรมันในระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 มาถึงชิ้นพิเศษนะคะ แถมให้ นั่นก็คือแหวนมั่นแบบไหนที่ทำให้เลิกรามากที่สุดในโลก หลายคนอาจคิดว่าอัญมณีต้องสาปมักเล่นงานแต่บุคคลยิ่งใหญ่ เคยมีการทำรีเสิร์ชแบบออนไลน์ถามบุคคลทั่วไปว่าแหวนมั่นลักษณะไหนที่มักนำไปสู่การเลิกราของคู่แต่งงาน ผลปรากฏว่าแหวนเพชรได้คะแนนนำหน้าอัญมณีอื่นๆ อาจเป็นเพราะเพชรได้รับความนิยมสูงสุดในการนำมาทำเป็นแหวนมั่น ส่วนรูปทรงของแหวนต้องสาปสรุปได้ว่าเป็นแหวนเพชรที่ตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยม มีตัวเรือนทำจากทองคำขาว และมีเพชรเม็ดเล็กๆเรียงประดับทั้งสองข้าง ใครที่มีแผนจะแต่งงาน อาจจะกระซิบบอกคุณผู้ชาย ให้หลีกเลี่ยงแหวนเพชรลักษณะนี้ เพื่ออนาคตที่ดีของชีวิตสมรสนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือแล้วแต่วิจารณญาณตามบุคคลค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ 5 อัญมณีปริศนาที่ครอบครองเหมือนต้องสาปนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ